ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับพี่เบลนะคะ Good Life Tour นะคะ รายการที่ทุกคนได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ ตอนนี้พี่เบลอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ มาวัดธรรมจาริพัฒนานะคะ ที่ชาวเขาเผ่าลัวะนะคะ วันนี้เราพามาบวชเณรภาคฤดูร้อนนะคะ มีทั้งเณรและมีทั้งชีนะคะ ทางด้านหลังนี่ที่เห็นนี่นะคะ เป็นชาวเขาเผ่าลัวะทั้งหมดเลย วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศในการบวชเณรพี่เบลมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้าง
ค่ะวันที่ 4 เมษายนนะคะ ก็เป็นวันโกนผมให้กับเด็กๆชาวเขาเผ่าลัวะทั้งหมด 15 คนนะคะ ที่บวชเณรภาคฤดูร้อนนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านและพระอาจารย์นะคะ ร่วมกันโกนผมให้กับ 15 คนนี้นะคะ และยังมีพระมหาณัฐพลนะคะ ที่นำชุดขาวมาให้กับเด็กๆชาวเขานะคะ ทั้งศีลธรรมจารินีนะคะ แล้วก็ยังจะมีให้กับนาคทั้งหมด 15 คนด้วยนะคะ ก็พอมาถึงวันที่ 5 นะคะ เราก็จะมีการแห่นะคะ การแห่นี้เขาเรียกว่าแห่นาคแก้วนะคะ 3 คนที่ท่านได้เห็นนี่คือเป็นนาคแก้วนะคะ เป็นนาคที่จะมีการแห่และทำพิธีตามประเพณีของชาวเขาเผ่าลัวะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเณรนะคะที่จะร่วมบวชในภาคฤดูร้อนนี้นะคะ เราก็จะมีการเดินขบวนแห่รอบหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีทั้งเณรแล้วก็บวชศีลจารินีนะคะ ก็จะมีเด็กๆผู้หญิงนะคะ ที่คล้ายๆบวชชีค่ะนะคะ ร่วมด้วยแล้วก็ยังมีชาวบ้านนะคะ ร่วมกันแห่นะคะ เราก็จะมีเสียงดนตรีร้องรำทำเพลงเหมือนบ้านเราเลยค่ะและที่เห็นเดินอยู่นี่นะคะ ก็คือศาลนะคะ เปรียบเสมือนศาลประจำหมู่บ้านเลยนะคะ ก็จะมีการเดินวนทั้งหมด 3 รอบนะคะ เพื่อเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าได้มีการบวชเณรนะคะ ภาคฤดูร้อน ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ค่ะค่ะ พอวนได้ 3 รอบนะคะ ชาวบ้านก่อนที่จะนำเข้าวัดนะคะ ก็จะต้องนำนาคแก้วนะคะ ที่เราเห็น 3 คนเนี้ยไปซ่อนในป่านะคะ เป็นประเพณีของชาวเขาเผ่าลัวะนะคะ ระหว่างที่เขานำไปซ่อนเนี่ย ชาวบ้านนะคะ เขาก็จะมีการร้องรำต่อเพลงนะคะ เป็นการรอพ่อแม่ของนาคแก้วเนี่ยมาไถ่ตัวนะคะ การไถ่ตัวก็จะมีการนำเงินนะคะ ก็แล้วแต่มีมากมีน้อยก็แล้วแต่ของพ่อแม่ของนาคนะคะ ที่จะไถ่ตัวของนาคออกมา อย่างที่เห็นเลยนะคะ ทุกคนก็จะร้องรำยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ นาคก็จะอยู่บนหลังหรือนั่งในเสื่อเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการลงเดินบนพื้นนะคะ อันนี้คือเป็นพิธีนะคะ ของชาวเขาเผ่าลัวะ เป็นความเชื่อเป็นตำนานของทางชาวเขาเผ่าลัวะโดยตรงเลยค่ะ ดูสิคะอากาศร้อนขนาดไหน นาคยังต้องถอดหมวกเลยนะคะ ระหว่างรอ และเมื่อพ่อแม่นะคะได้ไปไถ่ตัวมาแล้วนะคะ ก็จะมีการแห่นะคะเข้าวัดนะคะ การแห่นี้จะแห่แค่นาคแก้วเท่านั้นนะคะ ส่วนเณรที่เหลือที่บวชภาคฤดูร้อนก็จะเข้าไปรอในศาลาแล้วนะคะ ส่วนนาคแก้วจะต้องมาแห่รอบพระเจดีย์นะคะ ขององค์พ่อทันใจ 3 รอบนะคะ เป็นการวนคล้ายๆวนรอบโบสถ์ค่ะ แต่ที่วัดนี้เราวนรอบเจดีย์นะคะทุกคน ก็เป็นภาพที่เรารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะคะ ได้เห็นเณรบวชนะคะ และพระครูสุเมพัฒโนไทย พระเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย เจ้าวาดวัดไทยชุมพลนะคะ ก็ได้มาเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับเด็กๆชาวเขาเผ่าลัวะนะคะ ที่ได้บวชเณรภาคฤดูร้อนนะคะ ในวันนั้นก็ปลาบปลื้มปิติกันไปนะคะ ทั้งพ่อแม่แล้วก็ผู้ที่ได้ร่วมบุญในวันนั้น รวมถึงพี่เบลด้วยนะคะ เห็นแล้วรู้สึกน้ำตาไหลเลยค่ะ เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ปลื้มมากเลยนะคะ และนี่คือสิ่งที่ชาวเขาเผ่าลัวะนะคะ แสดงถึงรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อให้คนไทยได้เห็นว่าเขาก็คือคนไทยคนหนึ่ง อยากจะขอสัญชาติไทยเท่านั้นเอง ให้เขาได้มีสิทธิ์ใช้เสียงเหมือนคนไทยนะคะ